สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพื่อนพิม ชาแนลนะคะ มาดูเจ้าน้องหมาน้อย <laughs> น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย จ๊ะเอ๋ทำอะไรลูก จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ทำอะไรคะ <laughs> น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย อันแน่ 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 ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ย ไปละ ไปละ โอ้ ไปละ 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 เดินเล่นนะคะ อากาศยังร้อนร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่ก็ลมพัดดีมากเลยนะคะ ลมพัดโบกพริ้ว หายใจโล่งค่ะ หายใจโล่ง ช่วงนี้ผู้คนน้อยนะคะ ก็เลย หยุดพัก ขับรถผ่านมาก็หยุดพักสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นจุดที่ คนที่ปั่นจักรยานนะคะ จะมาจอดพักดื่มน้ำนั่งพูดคุย เขาเรียกว่าปั่นปันสุขนะคะ ปั่นปันสุข จะ ออกกำลังกาย สามารถมานั่งพักนั่งดื่มชากาแฟหรือว่า ดื่มน้ำได้นะคะ ตกเย็นๆก็จะมี ช่วงบ่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็จะมากันนะ Bike for Fun นะคะ ปั่นปันสุข มูลนิธิสยามร่วมใจนะคะ ก็บริจาค ให้ วันนี้ ยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวนะ แต่อากาศกลางวันจะร้อนค่ะเพื่อนๆ ร้อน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  มีเสียงนก เราก็จะไปกันต่อนะคะเพื่อนๆ ช่วงเย็นเราก็จะออกมาเดินรอบๆสนามตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ช่วงเย็นเนาะแต่ตอนนี้ออกมา ทำธุระนะคะ ก็เห็น ที่นั่งพักโล่งๆก็เลย แวะพักสักหน่อยยืดเหยียดขาสักหน่อยเพราะ มองไกลไปทางนู้นก็จะมีอุปกรณ์ให้เรา ออกกำลังกายได้นะคะ ก็จะมี ที่เขาเรียกอะไรเนาะวัยรุ่นวัยรุ่นเขาชอบเล่นกันนู้นไกลๆเลย นู่นนู่นนู่น เหมือนสเก็ตนะคะเพื่อนๆเขาเรียกอะไรเนาะสเก็ต สเก็ตบอร์ดเนาะสเก็ตบอร์ดนู่นวัยรุ่นวัยรุ่น ตกเย็นก็จะเยอะเลยนะคะ ในมุมนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ เดี๋ยวเพื่อนพิมพ์ก็จะ หลังจาก ปิด คลิปไปแล้วเพื่อนพิมพ์ก็จะมาออกกำลังกายนี้ค่ะเพื่อนๆออกกำลังกายนี้นะคะ นี่ ทำอะไรรู้ไหมเหยียด ยืดเหยียดขา เพื่อนๆนอนเอนหลังแล้วก็ เหมือนซิทอัพนะคะ เหมือนซิทอัพ ดัดหลัง ดัดแขน ดัดขา ได้แดดด้วยสบายนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไป ยืดหลังสักหน่อยหนึ่งนะคะโอ้ลมพัดดีมาก ลมพัดดีมาก ดูสิคะเพื่อนๆลมพัดดีมากเสียงใบไม้ร่วงนะ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย